สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่สามธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หรือจะรูดเอาก็ได้เนอะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ห้าหกแปด สามหกแปด ห้าแปดเก้า สามห้าหกนะคะ จับคู่ก็ห้า แปดแปด ห้า ห้าหก หกห้า ห้าเก้า เก้าห้า แปดเก้า เก้าแปด นะ ต่อไปสามัคคี สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า นะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก สองห้าหนึ่ง สองสามห้า หนึ่งสามห้า แล้วก็สองหกศูนย์ สองหกแปด สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด สามหนึ่งห้า จ้ะ หนึ่งสามห้า สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ ทั้งสองแนวทางนี่นะ ถ้าไม่สลับกันออกเนาะ จับหันเอานะเลขสี่ตัวนี่ วันนี้ต้องมีแตกสามแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ